และนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ ขอเชิญชวนคนไทยทั้งประเทศ ร่วมกันกดดันรัฐบาล ทุกพรรคการเมือง นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี และฝ่ายความมั่นคงทุกภาคส่วนครับ พอกันทีสำหรับการประนีประนอม พอกันทีสำหรับการไว้ใจเชื่อใจ มันหมดความเชื่อใจหมดความไว้วางใจไป40 ปีแล้วครับ พวกเราไม่ต้องการให้มีศพต่อไป มันฆ่าแม้กระทั่งเด็ก เพราะฉะนั้นครับ ขอเรียกร้องมาตรการขั้นเด็ดขาด ตาต่อตาฟันต่อฟัน ทั่วโลกเวลามีโจรเวลามีกบฏเขาต้องกำราบ เขาไม่ใช่ปล่อยให้มันเติบโตขึ้นมาขนาดนี้ เพราะฉะนั้นขอร่วมกันประณามตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้รัฐบาลมีมาตรการขั้นเด็ดขาด ให้สามเณร ที่เสียชีวิตไปเป็นศพสุดท้ายของประเทศไทยครับ อ่ะซ้อครับมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมฮะเห็นด้วยไหมครับว่าหมดแล้วฮะหมดเวลาที่จะต้องประนีประนอมแล้ว ไม่เจรจาแล้วนะครับ
ค่ะมัน สาย <coughs> เกินไปเหตุการณ์เกิดขึ้นมายาวนานแล้วเป็นร่วมเกือบ 30-40 ปีเนี่ยความเสียหายมันหนักหนาสาหัสไม่ว่าเรื่องเงินที่เราถูกมันหลอกโอนออกไปโดยงานหน่วยงานข้าราชการเนี่ย เป็นคนที่ทรยศ โอนออกไปได้ยังไงเงินภาษีชาวพุทธทั่วประเทศเนี่ยโอนออกไปเท่าไหร่แล้วนะคะถูกหลอกทั้งนั้นเลยแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยเข้าไม่ถึงแล้วก็ไม่ยอมที่จะเปิดโอกาสให้พวกเราชาวพุทธเข้าไปเปิดเผย <coughs> ทั้งหมดเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะเราไม่สามารถเข้าถึงรัฐบาลได้เลยรัฐบาลยังคง เพิกเฉยจนถึงปัจจุบันนี้แล้วนะคะแล้วก็ มันทั้งเรื่องการเงิน แล้วก็คือพูดง่ายเหตุการณ์เนี่ยถูกปิดบังอยู่เฉพาะภาคใต้เนี่ยส่วนไปทางภาคกลางเหนืออีสานเนี่ยเขายังเฉย ยังไม่สามารถที่จะกระจายความรับรู้ความเสียหายตรงนี้ได้นะคะพวกเรารู้สึกว่าเสียใจอย่างยิ่ง ที่เรา <coughs> ยังไม่สามารถที่ ทำงานตรงนี้ให้ลุล่วงไปได้นะคะจึงหวังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทำความช้ำใจอย่างหนักให้แก่พวกเรานะคะเราอาจจะต้องหาที่พึ่งที่อื่นซึ่งรัฐบาลให้เราเป็นที่พึ่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงคิดว่าเราควรจะทำอย่างไรต่อไป
ครับ ขอ ประจาน และขอให้ทางรัฐบาลนะครับกำหนดเวลามาให้ชัดเจนครับว่า จะมีมาตรการขั้นเด็ดขาดเมื่อไหร่ นะครับเราจะให้เวลาท่าน นะครับไม่เกิน2 เดือนนะฮะ ไม่เกิน2 เดือน นะครับ เราทนไม่ได้แล้วนะครับ40 ปีผ่านไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองไหน นะครับ พอมีตำแหน่งมีหน้าที่ มีตำแหน่งงานมาเมื่อไหร่กลับกลายเป็นเอาตัวรอดนะครับ ยืนขาลอยกันหมดเลย ปล่อยให้ประชาชนนะครับถูกฆ่าถูกทำลายถูกเอาเปรียบสารพัดสารเพ กลับกลายไปออกกฎหมายอิสลามมาครอบงำการปกครองของไทยทั้งประเทศด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณไม่อยากถูกประณามไปด้วยนะครับนักการเมืองทุกพรรคการเมือง